2หนูได้นะ3 2 2 3 5
โอ้โห
ถูกด้วยเหรอ
4 4 5
เอายังมีคนถูกอยู่นี่ไง
ก็มันบ้างไงก่อนมันบ้างวันนี้มันหยุดงานเพื่อมาการนี้
เออทำงานที่นี่เหมือนกันป่ะ
ใช่
เปล่าค่ะ
อ๋อ
จะมี FC จะขอถ่ายด้วยนะคะ
ตูดโด่งไปหน่อยนะ เอาเข้าไปหน่อยเอาเข้าตัว
อาจารย์ถามมีใครอยากจะตามมาไหมล่ะ ถ้าตามมาวันนี้ไม่ทันนะ
โอเค
จะได้ ถ้าตามมาวันนี้จะได้เข้าพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวขอ FC ถ่ายรูป
มาสิมาหน้าเรือนจำมาได้ มาหน้าทัณฑสถานหญิงมันชื่ออะไรนะทัณฑสถานหญิงชลบุรี
ทัณฑสถานหญิงชลบุรี
คนนอกห้ามเข้าจ้า อาจารย์ ครับอาจารย์มีคนถามว่าคนนอกเข้าได้ไหม
ก็มาร้านกาแฟนี่ไงแต่เข้าไปฟังข้างในไม่ได้ จะเข้าได้มันก็ต้องไปทำความผิดมาแล้วกัน
<laughs> อาจารย์
ไปทำความผิดสักอย่างแล้วมันค่อยเข้า
ไม่ใช่โทรศัพท์ที่มีแบตไงหนู แบตหมดจากที่ชาร์จของหนูบอกพี่
เอาบัวดินบัวดินบัวดินไม่มีเหรอหมดแล้ว
อาจารย์บอกว่า
เอาปั้นจิ๋วบอกมาหน่อยดิ
นะ
ต้องไปทำความผิดมาก่อน ต้องเดินถือโพยหวยอ่ะแล้วก็ไปหาตำรวจ
ตะกร้าทำเป็นเซตของขวัญค่ะอาจารย์ก็คือผลิตภัณฑ์นะก็ทำเป็นเซตสำหรับ
นะ เดินถือโพยหวยแล้วเดินไปหาตำรวจอ่ะ
จำหน่ายในเทศกาล
ได้เข้าพรุ่งนี้นะไม่เจอนะ
มันมี ผู้ชายเลยนะ
อันนี้เป็นประจำถิ่นค่ะอาจารย์
เออเนาะเออเราก็คือคิดไปเรือนจำหญิงเนาะ
มีแต่ผู้ขังหญิงค่ะ
ครับ
เอาหมอนไปรองหลังใบหนึ่งดีกว่าเนี่ยยังอยากได้หมอนรองหลัง
อาจารย์แล้วสีครีมไหมคะ
เออมีไหมสีที่มัน
ข้างบนค่ะ
นะคะ
หม่นๆนี่เหรอ
ก็เดี๋ยว
นี่ครับ
นี่ไง
เข้าข้างในให้
อ๋อนี่สีนี้ครับอาจารย์
ได้เดี๋ยวอาจารย์ไม่แน่ใจ
อ๋อข้างในมีอีก
มีค่ะเดี๋ยวเข้าไปผ่านโรงงานอยู่แล้ว
ว่า แต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันทำไปสำรองไว้หรือว่าออเดอร์ไว้เดี๋ยวลองแวะดูนะคะ
อ๋อ ได้ได้
สีครีมปุ้ยหยิบไปพี่หน่อย
นี่อันนี้ได้
พี่ก็ไม่
อาสีเท่า ทำไหนมันขาว
เดี๋ยวลองแวะดูนะคะ
ได้ได้
สีครีมปุ้ยหยิบไปพี่หน่อย
นี่อันนี้ได้
พี่ก็ไม่
อาสีเท่าทำไหนมันขาว
อาจารย์
ข้าง
โอเค
อันนั้นทำมาจาก
ในออกมาขาย
ไอ้ผู้ดูอันนี้ด้วยป่ะ
ข้างในค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะด้วย
ด้วยค่ะด้วย
มีเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
โอเคเข้าไปดูข้างใน
ได้
สามารถเดินดูได้ใช่ไหมครับพี่ข้างใน
อันนี้ด้วยก็ได้
ได้ได้ได้
ครับ
ใช่ได้
ได้
เดี๋ยวซื้ออันนี้ด้วยอันนี้ไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวอันนี้ปุ้ยหนูเก็บไว้ที่นี่ก่อนก็ได้อาจารย์จะซื้อ
อันนี้มันสวย
ได้ค่ะ
อาจารย์ช่วยอุดหนุนนะ
ถ้าวอลพี่ไป
เดี๋ยวเข้าไปซื้อข้างในอีก
ได้ค่ะได้
พิโลก17ครับพิโลก17
ไม่มี
น่าจะเป็นวัดอะไรนี่แหละ
ไม่มีก็ไม่มีอย่าไปดูข้าง
ไม่ใช่มราชภัฏนะเดี๋ยวจะแจ้งเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง
อาหารที่ซื้อมาใส่จานแล้วป่ะ
ได้ครับ
เอาจานไปเอาจานไม่พี่เอาจานแล้วก็ใส่
อ๋อ
วาง
เอาใส่
ได้
อาจารย์ฉันกับเอ้ย
ไม่ฉัน
อาจารย์ทานจากกระมังใช่ไหม
กินครับกิน
ใช่เนี่ย
จะใช้คำไม่ค่อยถูกหน่อยนะ
เออไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติ
แต่ด่านี่ถนัดนะ
เออด่าดีชัด
สวัสดีครับสวัสดี
อาจารย์ผมข้าวใช่ไหมคะ
ผมค่ะ
ข้างในไม่น่าหนาวมั้ย
ข้างหนูว่าข้างใน
น่าจะร้อนค่ะ
เออไม่เอาไป ข้างนอกตรงนี้มันเย็น
นี่ไปใส่เสื้อหนาวแล้วหนึ่ง
ข้างในมันจะเป็น ข้างในจะเป็นอาคารโรงเลี้ยงอะค่ะแล้วก็ จะผู้ขังจะเยอะนิดนึง
คนถูกต้อง
แล้วก็อาจจะไม่
เยอะมากใช่ไหมที่นี่
ที่นี่ 1,400 กว่า
สามครับสาม เท่าไหร่นะครับพี่
1,400 กว่าคนค่ะ
อ๋อ 1,400 คน
อาจจะยังไม่เคยเห็นแบบจริงๆอย่างนี้ไปเห็นของสถานพินิจ
รอ
อ๋อสถานพินิจจะ
กับศูนย์ฝึกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะศูนย์ฝึกจะเป็นของสถานพินิจเป็น
มันจะเป็นเด็กไง เออ
วันนี้อาจารย์จะเข้าเรือนจำครั้งแรกนะ
ของดุลพินิจค่ะ
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกที่เข้าเรือนจำนะ
อันนี้ก็จะเป็นผู้ต้องขังหญิงทั้งหมดกำหนดโทษ ถึงประหารชีวิตที่นี่นะคะเราควบคุมถึงประหารชีวิตแต่ว่าประหารเรายังไม่มีมีแค่ตลอดชีวิตตลอดชีวิตประมาณ16คน
อืม
ไม่ได้ไลฟ์ได้ไง
อืม
ก็
โทรศัพท์ยังเอาเข้าไปไม่ได้เลย
มีทั้งผู้ต้องขังที่ยังไม่ตัดสินแล้วก็ผู้ขังที่ตัดสินแล้ว
อื
ที่ยังไม่ตัดสินก็จะอยู่100
ม
กว่าคนค่ะ
นี่รอบนี้จะมาผู้หญิงเดี๋ยวรอบหน้าไปผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายที่ไหน
ที่อะไรนะ
เชียงใหม่หรือเปล่าครับ
ที่เชียงใหม่เชียงใหม่ครับมีเชียงใหม่
น่าจะเป็น น่าจะเป็นทัณฑสถาน
เรือนจำกลางเหรอคะเชียงใหม่จะเป็นเรือนจำกลาง
แล้วเหลือแล้วก็ ครับ
เรือนจำกลาง
เชียงใหม่
แล้วก็มีคิวของเปรมครับ
คลองเปรมครับคลอง
ของ
ของเปรม
เปรม
เปรม
ที่หนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็น
feel เดียวกันแต่แค่แยกเป็นหญิงเป็นชาย
แต่ว่าเขาเป็นเรือนจำใหญ่เขาก็จะ คดีเขาอาจจะมีความรุนแรงมาก
ใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ใหญ่กว่าค่ะ
คลองเปรมใช่ไหมครับ
อันนั้นจะอยู่หลักหลายพันค่ะประมาณ3-4 พัน อันนี้แค่พันต้นๆค่ะอันนี้ถือว่าไม่เยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าผู้หญิงนี่คืออันนี้ถือว่าใหญ่
ไม่ใหญ่ค่ะทัณฑสถานหญิงกลาง
อ๋ออันนั้นจะใหญ่กว่าอันนั้นก็เยอะไป3-4 พันเหมือนกัน
อันนั้นใช่ค่ะ
feel เดียวกับคลองเปรมอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
อยู่หลังคลองเปรมเลยครับใช่ไหม
อยู่โซนเดียวกันค่ะ
อ๋ออยู่โซนเดียวกัน
หญิงมันมีแค่7 แห่งค่ะมันก็จะมีทัณฑสถานหญิงนครราชสีมาอีกที่หนึ่งที่มี2,000 กว่าคนแล้วก็หญิงเชียงใหม่เชียงใหม่ก็กับเราใกล้ๆกันค่ะ1,000 กว่าคนค่ะแล้วก็ทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงอยู่ปทุมธานีอีกที่หนึ่งค่ะก็สงขลาอีกที่หนึ่งพิษณุโลก
ของผู้ใหญ่ก็จะของผู้ใหญ่ของเด็กก็ของเด็กใช่ไหมแยกออกจากกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็18 ปีขึ้นไป
อืม
ถ้าต่ำกว่า18ก็ไปอยู่สถานพินิจ
อืม
อาจารย์ออกมากี่โมงคะ
ออกมาตอน6:30กว่าๆ
รถไม่ติดใช่ไหมคะ
ไม่ติดนะวันนี้
วันนี้จะมีอบรมสองคณะส่วน100
วิวสวย
กว่าคนเนี่ยเราจะอบรมลูกเสือ
อืมเอาลูกเสือมาอบรมอย่างนี้เหรอ
วิชา ใช่ค่ะประมาณ 10 จังหวัด
แอดแหลมใช่ครับแอดแหลม
ค่ะมาอบรมวิชาผู้ขังลูกเสือชั้นต้น
อบรมแบบใช้หอประชุมด้านนอกอย่างนี้เหรอ
ดีดกีตาร์โชว์กัน
ใช้อาคารที่มันมีหลายแดนค่ะข้างในเรามี 6 แดนอันนี้ก็จะแยกไปอีกแดนหนึ่ง
อืม เขาก็เข้าไปข้างในเหมือนกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะใช่เป็นเรือนจำเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ของอาจารย์จะเป็นแดนใหญ่แดนที่มีผู้ขังอยู่900 คน แดนนั้นแดนใหญ่แล้วก็เราก็จะเอาคนที่เข้าอบรมมาไปอีกแดนหนึ่งเพื่อไม่ให้กิจกรรมมันชนกันหรือว่าดึงดูดความสนใจซึ่งกันและกันเพราะว่านี่ก็
มาแล้วกระเป๋ามาแล้วกระเป๋ามาแล้ว
อันนี้ชุดนี้จะมีความโหดเมื่อกี้
โกรธไหมอาจารย์
ไม่ใช่
เพิ่งออกเวร
เออเนี่ยไม่ได้ทาหน้าเลย
อันนี้ก็เข้าเวรกัน
มีเวลาทานะ
ไม่เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลแล้วไงต้องมาก่อน
เนี่ยมีเดี๋ยวหนูจะไปโรงพยาบาล
มีกระจกอ่ะ
นี่กระเป๋าของแท้นะคะ
ของแท้ของแท้
พี่พีมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บิ๊กก่อนดิ
เอาต่อทีละคนเหรอ
ชอบ
ดูอาจารย์เบื่อแล้ว
หนึ่ง ทำไมมันแหลสั้นๆวะบี
ไม่เพราะว่าเราอยู่ใกล้ไง
เลนหรือเปล่า
ขอหนึ่งเพลงว่าสั้น
มีสีขาว
ถ่ายยังไงก็ได้ให้มันดูดีนะเพราะอาจารย์ดูดีอยู่แล้ว
ยัง อุ้ยกระโถนไหมกระโถนตีหัวไหม
โอ้ยอาจารย์พวกนี้หัวสมองไม่ค่อยจะดีนะ
แอดแหลมแหลมแอดมินแหลม
ออกเวรมา
แอดมินแหลม
หนึ่งสอง
อันนี้แอดมินน้องหมิง อันนี้แอดมินน้องหมิง
จะลดน้ำหนักก็ได้
หนึ่งสอง
จ้า
ถ่ายไหมคะ
ถ่ายไหม
อาจารย์ขอถ่าย
พออยู่ตั้งนาน หนึ่งสอง
เข้าไปสามคน
ค่ะ
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปขอบคุณนะคะ
ลูกเป็นอะไร
ลูกเป็นหอบหืดค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูข้างใน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูข้างใน นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูข้างในพี่ผ่านข้างนอก
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูลูกเสือ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้มาใหม่ค่ะอาจารย์
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนาจ้า
อันนี้ที่ใส่ข้าวอาจารย์
เนี่ยทำไมกล้องสวยจังหนึ่งสอง
เขาถามว่าอาจารย์มาเรือนจำโดนคดีอะไรวันนี้
นี่เขาเรือนจำหญิงไม่ใช่เรือนจำชาย
พออยู่ไหนอะ
ใช่ครับกระมังข้าวอาจารย์
ไม่มีนะผอ
นี่วอ
อ๋ออยู่นี่
กินข้าวอย่างยางเลยนี่กระมังอยู่นี่เลย อาหารอาจารย์
ไอ้พวกนี้มันสวยนะมันติดปัญหาเรื่องฝุ่น
อ๋อใช่ครับถ้าโดนฝุ่นแล้วมันใจนี่
ถ้ามาล้างหน้าเป็นดินน้ำมัน
ไม่น่าจะหนาวแล้วเขาเบาแอร์26แล้วครับอาจารย์ดูแอร์26แล้ว
โอเค
นี่
อ่ะเอาสวยๆฮะสวยๆมองกล้องหน่อย
กับข้าวอาจารย์
หนึ่งสองสาม โอเคครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาไปลง
เจ้าหน้าที่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เขาบอกในไลฟ์เขาบอกในไลฟ์
อันนี้ส่วนน้อยนะคะเดี๋ยวส่วนใหญ่ข้างใน
อุ้ยหนู อ๋อ เป็นไฟบังคับค่ะว่าต้องสวยค่ะเพื่อให้ผู้ต้องขังดูแล้วสดชื่น
ชลบุรี สวยจริงอันนี้สวยจริง อันนี้ กล้องผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ
เหรอคะ
ครับ
ยังไงก่อนลงใส่ให้หน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่น่ารัก
ขอถ้วยอีกใบหนึ่ง
เดี๋ยวเด็กเอาอยู่หนูถ้วยมีมาอยู่ไหมถ้วย
อันนี้กำลังเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมอาหารให้อาจารย์นะครับ เตรียมอาหารให้อาจารย์
เสิร์ฟ
ได้ไปเลยแต่เนี่ยมันจะรอถ้วยอีกสักอัน อันนี้ของปุ้ย
อยู่ร้านกาแฟ นี่วันนี้มา
ร้านกาแฟชื่อครัวชนชื่อร้านคาเฟ่เดอะโคค่ะ
ร้านสวยร้านสวย นี่ติดถนนเลย อันนี้ถนนข้างนอก ทัณฑสถานหญิง ชลบุรีคนนอกเข้าได้ไหมเข้าได้ต้องไปก่อคดีมาก่อนนะถึงจะเข้าได้
คนนอกเข้าได้แค่ตรงนี้ข้างในเข้าไม่ได้
มาเจอกันด้านหน้าได้มาเจอกันด้านหน้าได้ครับ หรือไม่ก็เดินถือโพยหวยไปหาตำรวจได้เข้าแน่
อนุญาตนะคะกาแฟอเมริกาโน่ร้อนได้แล้วค่ะ อเมริกาโน่ร้อนได้นะคะ นั่งไหนคะอเมริกาโน่ร้อน
นั่งไหนเดี๋ยวตรงอาจารย์ก็ได้ครับ
อเมริกาโน่ร้อนได้นะคะ นั่งไหนคะอเมริกาโน่ร้อน
นั่งไหนเดี๋ยวตรงอาจารย์ก็ได้ครับ สีต่างกันเลยอ่ะ
หน้าหนัวมาก
ครับอาจารย์
หน้าจอยังไงบอกเขาหน่อย
อะไรนะครับ
หน้าจอ
อัดหน้าจอ iPhone ยังไงล่ะคะ อันนี้ อันนี้มันจะมีปุ่มแบบนี้ค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจอันไหน
มันต้องตั้งค่าครับ มันต้องตั้งค่าแหลมอ่านหน้าจอไงนะมันต้องตั้งค่าก่อนนะครับ
อะไรเหรอ
อ่านหน้าจอวิธีอ่านหน้าจอ iPhone เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไม่ต้องละ
ไม่มี
แดงสามสอง
ไม่ได้ตั้งค่าต้องตั้งใหม่
แล้วทีนี้มีสองคู่แล้วทีนี้เขาจะใช้
ไม่มีมันต้องตั้งค่า ต้องพิมพ์หาใน Google ว่าวิธีตั้งค่า ปักด้านบนปัดด้านบนลงมาจะมีจุดกลมๆกดเลยค่ะมันยังไม่ได้ตั้งค่าเลยมันต้องตั้งค่าเปิดก่อน พี่จำได้พี่จำได้
อันนี้ของพี่นัทเพิ่งมาเก็บนี่เหรอ
ถ่ายกับแอดแหลมนี่ไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยถ่ายรูปมา
มันสีมันแตกต่างกันมากเลย มืดไหมอ่ะ กล้องไม่ดีอ่ะ กล้องไม่ดี
อันนี้ก็สวยเห็นไหมน้องเพิ่งออกเวรมา
มัน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
อันนี้เพิ่งออกเวรมาก็สวยเห็นไหมคะ
สวยไหมเห็นไหมสวย
เจ้าหน้าที่ที่นี่สวยทุกคนค่ะ
อื
เข้าเวรทั้งคืนก็ยังสวยนะคะ
ม อืมครับ สวย พวกนี้สวยหมดแหละ
ทำไม่เป็นเลย หนึ่งสองสาม
ได้ยัง
กระโถนหน่อยกระโถนถือกระโถนหน่อย
ทำอะไร
นั่นแหละจะตีหัวมันก็ได้หรืออะไรก็ได้
ตีเหรอ
เออเขามองแหละ เออ
อ่า
เออลืมชวนพี่อีฟมาเนาะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวส่งให้เลย เดี๋ยวข้าวก่อนไป
อุปกรณ์หมุนหน้าจอล็อกหน้าจอเพิ่มเสียงอื่นๆสลับแอปถ่ายภาพหน้าจอ
ถึงชลบุรีแล้วจ้า
ไม่ใช่ ไม่นะครับมันอัดได้ครับ
เหมือนไม่เคยทำได้แล้วก็จำไม่ได้แล้ว
มันต้องตั้งค่าเนาะ ทีนี้เริ่มร้อนแล้วอาจารย์
เดี๋ยวลองวางสายก่อนไหมครับแล้วค่อยโทรกลับ
<laughs> เริ่มร้อนแล้วเมื่อกี้หนาวตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับ
บอกน้องก่อน
อันนี้ไลฟ์สดไหมสดสิครับสด
อากาศกำลังใช้ได้
เปิดกล้องได้เปล่า เปิดกล้องได้เปล่า
อัดหน้าจอภาษาไทย
ออกมาตอน 7 โมงเกือบ8
เปิดกล้อง
โมงใช่ไหมครับเราออกมา7 โมงกว่าเนาะ
เกือบ7 โมง
เกือบ7 โมงเกือบ7 โมง
6 โมงครึ่งกว่า
มาถึง8 โมงชั่วโมงเดียว
เร็ว
จอไอโอ
ตอนบรรยายเขาชอบกันนะเอ้ยตอนที่อาจารย์พูดกับคนนั้นนะเขาชอบกันเขาว่าสนุกดีเขาบอกยังไม่น่าจบเลยเขาบอก
สนุกจริง
<laughs> สนุกจริงอาจารย์บอกสนุกจริง
เดี๋ยวให้ดูอะไร
มันยิ่งเห็นเลยว่าเพอร์เจอร์ขนาดไหนอะนะ
เดี๋ยวให้ดูอะไร
บอกแล้วเวลา เปรียบเทียบอย่างเงี้ยมันยิ่งชัดเจน ใช่
มาไหมพี่
สวัสดีจ้า
กลับกล้องก่อน
สวัสดีจ้า
พี่เขา
สวัสดีจ้า
พี่เขาเคยทำงานที่นี่เขาเกษียณแล้ว
อย่าหลับนะเดี๋ยวคุณกุ้ง
หน้าตา
พี่เขา
สวัสดีจ้า
พี่เขาเคยทำงานที่นี่เขาเกษียณแล้ว
อย่าหลับนะเดี๋ยวคุณกุ้ง
หน้าตาเกษียณแล้วเหรอเนี่ยเป็นคนยังไม่เกษียณที่ไปก่อนแล้วเนี่ย
พี่ลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวมาเลยทันไหม เพราะว่าเขาต้องเดี๋ยวเขาต้องเข้าไปบรรยายข้างในเขาจะออกมาอีกที 11:30 พี่มาดัก
เออมุมนี้สวยยืนอยู่มุมนี้ตลอดได้ไหมเนี่ยไม่ไปไหนอะมุมนี้หล่อ
ยัง
รอเล่น
มีรถยังได้รถยัง เออมาดักตอนออกเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันวันนี้
ไอ้นี่มันไลฟ์จากผิดทุกวันครับปล่อย
เข้าไปข้างใน พี่ก็มาสัก11 โมง 11 โมงหน่อยๆพี่ก็มา 11 โมงก็ได้ พี่ก็มาสัก11 โมงไงเขาจะเข้าไปบรรยายข้างในออกจากข้างใน 11 โมงครึ่งเหรอ
ไม่รู้ต้องถามเขาอ่ะอาจารย์ไม่รู้อ่ะ
ออกจากข้างใน
เสร็จ 11 โมง
บรรยายชั่วโมงเสร็จประมาณ 11 โมงพี่
ที่นี่ใช่ไหมครับ
เออพี่มาก่อน 11 โมง
ประมาณ 11 โมงใช่ครับ9 โมงครึ่งถึง 11 โมงเนาะ
ร้านกาแฟร้านกาแฟเดี๋ยว
10 โมงครึ่ง 11 โมง
รถจอดอยู่ข้างรถหนูอ่ะพี่ก็ไปดักรอที่แถวรถก็ได้ปล่อยยางลงก็ได้
ร้านสวย
มีร้านนวดด้วยนะคะ
อ๋อมีร้านนวดด้วย
ปะเดี๋ยวพี่ไปถ่ายปะ
ครับ
ได้
ไปห้องนวดด้วยนะเชิญอาจารย์ไปห้องนวดด้วย
<laughs> มีร้านอัดฉีดด้วย นี่ ตอนนี้บรรยากาศ ในเรือนจำนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทัณฑสถานหญิง ร้านกาแฟอยู่ถึงกี่โมงเดี๋ยวทานข้าวอ่ะน่าจะประมาณ9 โมงนิดๆบรรยายตอนนี้นั่งเก้าอี้นี่ดีกว่า จะหักไหมเนี่ย ใกล้บ้านผมเลยมาสิมาสิ มาสิ เดี๋ยวนั่งโยกก่อนจะหักไหมเนี่ย เดี๋ยวหลับให้กุ้งนางถ่าย เดี๋ยวหลับให้กุ้งนางถ่าย